ธุค่ะ
มันบ่มี
กดหัวใจได้หลายเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นไรตัง
เจ๊พูดถูกแล้ว275ออกคักคัก
สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
มาเบิ่งหมู่บ้านเป็นไรตังบ่
บ่นี่แหละท้ายนี่คือเก่า
นะคะ
เอามันบ่ตั้งบ่
เอาท้ายเข้าไปปรับเอาท้ายเลย
สาธุค่ะ
หมุนได้อยู่ดอกค่ะรถ เจ๊ทำอะไรตัวตรงๆเจ๊ว่าสั่นสามตัวตรงๆเด้อ
สาธุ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 พระพุ่มทีพุ่มท่านพุ่มพระแม่ธรณีเจ้าเฮือนเจ้าซ่าน
ไปทางนั้นบ่
เอามาส่งเอา
พญาจมปวกกระได
ที่เห็นอยู่เจ้า
เจ้าปู่เจ้ายา
แม่นอีดี
พระพรหม
นับไปอีกไหม
สาธุเด้อมือนี้มือสันวันดีลูกหลานได้แต่งขันหาพร้อมทั้งดอกไม้พวงมาลัยพร้อมทั้งคำหมากคำผู้หมากผู้บุรี มาขอโศกขอสับพาลูกพาหลานไปเที่ยวลาวในเด้อรหัสโศกรหัสสับอันใดนั่นให้มันได้โศกได้ทรัพย์เด้อเจ้าปู่เจ้ายา สาธุสาธุ ตัวใดมันสิออกก็ให้มันออก อยู่ในธูปสี่เหลี่ยมนี่เด้อพ่อปู่แม่ย่าเอ้ย สาธุสาธุ
กดหัวใจรัวๆให้แม่นางนำแน่เด
กดหัวใจรัวๆให้ในเด้อ้ค่ะเด้
อค่ะ
อยู่จอมปลวกค่ะจอมปลวกมีต้นไผ่นำ
อ พญาจอมปลวกกระได มือนี่ ลูกหลานบ่เคยมาขอจักเทือ มื้อนี้ได้มีบุญวาสนาได้มาขอก็ให้ลูกให้หลานได้โชคได้ทรัพย์สิไปเที่ยวลาวสิไปฮอดไทยพุ่นละพ่อปู่แม่ย่าเอ้ยสาธุสาธุ
โอ้
ครั้งแรกบ่เจ๊
นะคะ
ผู้ใดดึง
ครั้งแรกนะคะขอครั้งแรกนะคะ
มันเป็นอหย่าง
ขอครั้งแรกนะคะพี่น้องค่ะ
ไปเอาโทรศัพท์เพียงนั้นมากแม่จะบอกว่า
นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอารัตนานังพระพุทธเจ้าเปิดพระธัมมังอารัตนานังพระพุทธเจ้าเปิดพระสังฆังอารัตนานังพระพุทธเจ้าเปิดนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดกรรมดีเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล เปิดด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดี เปิดอำนาจวาสนาเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงมาสู่ตัวลูกตัวหลานณการณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เปิดทรัพย์ในหินเปิดทรัพย์ในทรายเปิดโชคเปิดลาภเปิดมหาสมบัติเด้
สวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นค่ะ
อ เมื่อนี้ลูกหลานได้มีบุญวาสนามาขอโศกขอทรัพย์กับพญาจมปวกกับ พระพุ่มเจ้าทีพระแม่ธรณี กับพระพรหมเจ้าเฮือนเจ้าซ่านเจ้าทีเจ้าทางโปรดอันอาราธนาศีล มาเปิดโศกเปิดลาภกับตากับยายน้ำในเด้อเจ้าค่ะสาธุสาธุนะคะเจ้าปู่เจ้าย่าองค์เทพองค์ย่านทั้งหลายสาธุค่ะ ให้ลูกให้หลานได้โศกได้ทรัพย์ในมือนี้เนี่ยเด้อสาธุสาธุค่ะ เอา สั่นเบิดมือ เสียบอยู่ใส
เสียบบ่ลงติ
ป้องอยู่ใส
บ่ปวดมาตั้งไว้น้ำมัน
นะคะเนาะ
ได้ปะ
มันแข็งแม่พี่มอน
สามโตเด้อปู่ย่าเอ้ยเจ้าภูมิเจ้าที่
ขอแน่เด้อไหลๆรัวๆไปฮอดไทยพุ่นเด้อ
เจ้าภูมิเจ้าที่
เอา
นี่เลยมาแล้ว
อยู่นี่ละนี่
นั่นบ่มาแล้วบ่เจ้าที่
<laughs>
โอ้แม่มอนมีผาบสีผูกกับมีพวงมาลัย แสดง โอ้บ่
แม่นเพิ่นถือเลขดูได้นี่ค่ะ
เพิ่นให้โชค เจ้าของบ้านอยู่ ตลอด
ในนี่พี่มอนเพิ่นได้โศกดูนะคะเนาะสาธุ ลูกหลานได้มาขอโศกขอทรัพย์ประทานโศกประทานทรัพย์ให้ลูกให้หลานได้เด้อขอเพิ่งบุญบารมีเจ้าปู่เจ้าย่าพระพุ่มทีพุ่มท่านเจ้าตาเจ้ายาย พุ่มพระพรหมกระไดเมตตาลูกหลานให้ได้ให้ได้เด้อลูกหลานขอเพิ่งในเด้อพระเจ้าค่ะสาธุเอา นะคะ
ไปลาวก็ได้ค่ะไปไทยก็ได้ค่ะ
นะคะ มื้อนี้เฮามาขอเพิ่น พี่น้อง บาทนี้มันคือไก่เทียนแต่บาทนี่ <laughs> เฮ็ดแล้วไก่เทียนพี่มอน ได้แล้ว เอา
เอา
ให้เขาอยู่นี่เด้อ ไก่เทียนเอาลงมาก่อน
เอาง่ายง่ายมา
ก่อนซะเนาะง่ายดูเลย
<laughs>
เอาเห็นแล้วตัวนั้น
เห็นแล้วค่ะ
ตัวใดละเจ๊
เมบาทนี่นะคะ
คอยว่าแม่นศูนย์นั่นแล้วหัน
บาทนี่พี่น้องมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มาแล้วตัวนึง
มาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะพี่น้อง มาแล้วค่ะ เดี๋ยวนะค่ะเด้อ มันสิบังกัน โอ้ย มาแล้วพี่น้อง
โอ้คอยว่ามันเลขศูนย์
เจ้าของบ้านเพิ่นแห่งฝันเห็นศูนย์อยู่
ว่า
ฝันเห็นแต่ไข่เป็ดอยู่เบิดคืนค่ะพี่น้อง
อืม
นี่แหละค่ะ
ให้ใกล้ดิ
เห็นนะคะอาลุ้นไปพร้อมกันนะคะพี่น้องค่ะ
เอาซูมเด้อพี่น้องเด้อซูมให้เบิ่ง
ซูมเอาเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะเจ้าเห็นบ่ ไปนั่งบังเจ้าบ่
บ่ค่อยซูมอยู่
ฮะ
บ่บังดอก
มือนี่บัดนี้พญายุ่งกับมาหลายๆพี่น้อง นะคะ มาแล้วนะคะมือนี้เฮาสิไปเที่ยวเล่าวกันสาธุเด้อ ปู่ย่าเมตตาลูกหลานเด้อ เอาสวัสดีค่ะสาธุสาธุเขามาแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะรวยไปพร้อมกันนะคะ สาธุค่ะสาธุค่ะ เฮ็ดจังไหนละบาทนี่ เฮาสิบ่ถือเลขหลายๆบ่มื้อนี้เอา
โอ้ยสาธุ
สาธุสาธุค่ะเจ้าของบ้านแห่งฝันว่าเก็บไข่อยู่เบิดขึ้นค่ะก็คือออกมาทานี่ละบาทนี้ <laughs> ศูนย์มาแล้วนะคะ
เออศูนย์ศูนย์มาแล้วแม่มอน <coughs>
นะคะใจเย็นๆเจ้าได้บ่น่ะ
หดลงอีก
ได้บ่
ได้เออ
ได้อยู่เดี๋ยวผมจะหายางหามุม
นะคะ มาแล้วนะคะพี่น้องค่ะ รวยๆค่ะรวยๆค่ะ มาแล้วเด้อเอาสาธุสาธุปู่ย่าเมตตาลูกหลานเด้อ พระพรหมก็ได้คุณตาคุณยายก็ได้ให้ลูกให้หลานได้เป็นลูกหลานมหาเศรษฐี ไปเล่าในมื้อนี้ก็ให้ ได้โชคได้ทรัพย์ สองทุ่ม 30 นาฬิกา ให้ลูกให้หลาน ได้บดสุกูสุคนเด้อ รั่วไปหอดไทยเพิ่นเด้อปู่ย่าเอ้ย เอา เป็นรวยนั่นเจ้าค่ะพร้อมทั้งคำหมากคำพูกอกจาบอกใจมัน ประทานให้เน่ รวยๆค่ะรวยๆค่ะ
โอ้ได้แล้วล่ะนะเก้
เจ๊เจ้ารุ่น
ศูนย์มาแล้วนะคะ
เจ้ามักตัวไรเจ๊
วันนี้มัก01นะคะ
มักศูนย์หนึ่งบ่เจ้ารุ่น
ขอให้1มานะคะ
อืม
วันนี้ลาวมา1นะคะเพราะว่า คำนวณไว้แล้วคือลาวมา1กับ2เท่านั้นนะคะ
ถ้าเบิ้งถ้ารุ่น
ถ้าเป็น01นี่เฮ่เลยพี่น้อง พี่หมอนมัก09ค่ะพี่น้อง
เอา เจ้าของบ้านมัก09
เจ้าของบ้านมัก09ค่ะเจ๊จินดาลูกมัก1ค่ะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าศูนย์เพิ่นก็มาแล้วล่ะ
ศูนย์เพิ่นก็มาแหละเป็นจังไดคือไม่
แต่ว่า เอาคือหัวเลขเก้าอยู่ดิเจ๊ คันมาสิบ่ห้องสบ่อันแม่มอน
นะคะพี่น้องค่ะ
คิดดังๆเลยแล้ว
อืม
พี่หมอนเจ้าของบ้านเพิ่นมัก09นะคะเนาะ
แม่นอีหลี เลขเก้าเด้
ที่นี่เก่ามันก็มาค่ะมื้อนี้เพิ่นจมเบิดมือค่ะพี่น้องพี่หมอนเอ้ยเก่ามาแล้ว
มาเบิ่งมาเบิ่ง
นะคะ นะคะพี่น้องลุ้นไปพร้อมกันค่ะรวยๆเด้อปู่ย่าเอ้ย
ไปอัน
แม่นบ่น่ะ
แม่น
09
พี่หมอนจมเบิดมือมือนี่ข่อยสิซื้อเลข09พุ่นนะข่อยฝันเก็บไข่เป็ดอยู่พุ่นนะ
เก้าหรือแปด
ไข่ไก่ไข่ไก่
จังว่าคืออยู่
เพิ่นเก็บไข่ไก่พุ่นนะ
บ่หัวเลขเก้ากับหัวเลขแปดละ
มาฝันจังสั่นพุ่นนะเอามันหมานเฮงเฮงสุกูสุคน นะคะ
พี่น้องมั่วบ่จ้า
อันนี้ว่า
มั่วที่ซุ่มไรกับแตกแมน
ภาพแตก
นะคะ
ซุ่มไรก็บ่เห็นเนาะจ้า
เก้าเก้าหน้า
นั่นพี่หมอนเอ
ปาดเก้าอีหลีแม่
้
เก้า
มอน
ย
เก้าอีหลี
ปา
เก้าอีหลีแม่เราจมอยู่เบิดมือมือนี้นะคะ
ด
พี่หมอนจมอยู่เบิดมือมือนี้นะคะเพิ่นเก็บ
ปาดโทษ
ไปหาบักหอยได้แต่ไข่อัน ได้แต่ไข่ ได้แต่ไข่ไก่
ไข่ไก่
จังได้มันก็เป็นศูนย์เก่าเด้อเพิ่นนี่
ปาด
แม่นอีหลี เลขเก้า
อืม เพิ่นมึงอยู่พุ่นน่ะบ่ปาก
แม่พี่หมอนเอ้ยบาด
09 ไม่หลี
เคี่ยวพักกันเคี่ยวหมากอยู่เบิดมือมานี่
เจ้าตีสามโตเป็นหยังแม่มอน095บ่
รวยๆค่ะรวยๆนะคะรวยๆนะคะ
ไปหาหอยเด้
แต่ว่าไปหาหอยแต่หอยบ่ได้ไปได้
ไปได้
เห็นตะไคร้เห็นตะแตนไข่จังซี่แหม่
อืม
ก็เลยว่าไข่แตกเอากลัวไปหาได้ก็จะไข่ผู้ใดเอาไข่มาไว้นี่แตกบ้างบ่แตกบ้างก็เลยเอา
แม่นอีหลี
มันบ่คันได้แตกคักแหม
09
เก้า
นะคะเขามาเร็วกดไลค์กดแชร์นะคะ
มันยังบ่งะก็เอา
กดหัวใจรัวๆค่ะกดหัวใจรัวๆค่ะนะคะกดหัวใจรัวนะคะคำพิมพ์คำว่ารวยๆนะคะรวยๆนะคะ รวยๆนะคะ
ของไผ
อยากมันอยู่ใส่มันอยู่ในนี่
ของไผล่ะ
หลานเรามาถิ่มไว้ตะเหิง อ้วนนางสร้างบ่อันนั้นเนาะ
เบิ่งนี่แฮงเหยียบอยู่นี่
ใจเย็นๆนะคะพี่น้องค่ะรุ้นไปพร้อมกันนะคะพี่น้องค่ะ
ปาด09ตัวบักเอฟเลยบาทนี่พี่น้องเอ้ยตัวบักงามตัวบักใหญ่
เราเอาเบิดมือมันนี่ ยังบ่ทันมีตัวหนึ่งค่ะ ขอให้เป็นหนึ่งฟันเลยนะคะเพราะว่าเจ๊จินดาฟันเราหนึ่งตัวเดียว
คันหนึ่งมานี่
เฮเลยค่ะ
091นี่สิบ่
091นี่หูยรวยนะคะปูญาค่ะขอให้ตัวหนึ่งเป็นหนึ่งนะคะ ขอให้เป็นเลขหนึ่งนะคะปูย่าค่ะ บุ้ยเราบอกว่า095
หืม
เดี๋ยวเราพิมพ์มา095ขอให้เป็น
095ติ เอารุ่นค่ะรุ่น
ลุ้นไปด้วยกันนะคะลุ้นไปด้วยกันนะคะกดเข้ามาหลายๆเนี่ยค่ะ รวยๆค่ะรวยๆค่ะสาธุสาธุขอให้เป็นหนึ่งนะคะ
น่ะแม่ตู้
กดเข้ามาค่ะตู่พารวยกดเข้ามาค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ
หัวละหัว
094อุ้ยสี่มันดับอย่ามาหาวา ยายตู เบิดปีเบิดศาสตร์เลขบ่ได้ออก94จักเทีย
แสดงว่าบ่มักซีดินี่เนาะ
บ่มักซีค่ะ ขอให้เป็น091นะคะ ลุ้นมาค่ะปูญาขา
แม่น บ่หัวกลมๆไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หัวกลมๆว่ามันศูนย์อีกติ
090สละเก
ว่ามันศูนย์อีกติ
<laughs> เออ
เหยียบเป็นหนึ่ง
เอา
แม่น
191 ก็ได้
หรือแปด
นะ
เอา1กับ0ก็ได้
มัน
1991 0990เท่านั้น
เมียนค่ะ
มันอาจจะหนีเข้าไปยังสั้นนะครับ
นะคะเพราะว่าเจจินดามักหนึ่งแห้งมือนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่นบ่
แม่นบ่ล่ะพี่น้อง
เมียนบลพี่น้องเป็นหยังคือ
090 ติ
ว่าแม่นศูนย์อีหลีบ่
ศูนย์เม
เอ้ยคือมาแห้งแท้เนาะบาทนี่
เลขสองตัวเท่านั้นตัวนั้น
แม่มอนคือมาแห้งแท้บาทนี่ซื้อง่ายๆเลย
คือ 00 กับ 11กับ0990 1991เท่านั้นเด้อพี่น้องเล่าวมือนี้นะครับ
เล่ามือนี้นะคะนะลาววันนี้นะคะ รุ่นไปน้ำ
ลาว
กันไว้
กันเจจินดามัก01ค่ะพี่น้อง
หรือแปด
เดี๋ยวจังเถอะเบิ่ง
เอา
พี่น้องเล่าวก็ได้เด้อห้าน้อยก็ดี
ไปราวนะคะ
ลาวก็ได้ไทยก็ได้
ห้าน้อยทันบ่
ฮานอยไม่ทัน
ไม่ทันบ่
หรือจังไหนบ่เคยซื้อนะคะ
ไทยก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง FC
หรือแปดหรือ
มันสิเป็นเก้าซะล่ะ
<laughs> เก้าอีกบ่
เม รวยๆค่ะรวยๆนะคะ
อืมบ่แม่นเลขศูนย์ดอก
099หรือว่า 099บ่
ตัวได้เจ้าบอกแน่เจ้าว่าสั่น
เออ แปดหรือเก้า
ยังนะคะเนาะได้แค่2โตนะคะเนาะ
เจ๊ จินดาแต่เก่าเราจุดธูปแม่นแม่นปูเพิ่นให้เด้ เบิ่งมือโค้งสุดท้ายมือนั่นเราก็ยังได้เนาะ18
นะคะ 09มาชัวร์ค่ะ เจ้าของบ้านเพิ่นฝันว่า ไปหาบักหอย
โอ้ยซุ่มก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ
ไปหาบักหอย
เนี่ยมันแตกไหมค่ะ
ภาพแตก
แตก
ค่ะเจจินดามือนี้เนาะค่ะเนาะเจจินดามัก01นะคะวันนี้ลาวฟันไปที่1นะคะ นะคะสวัสดีนะคะ จังไรกับ 1กับ 2ต้อง
โอ้ย
เก้า
มากค่ะ
เก้า
บ่น่ะ
9
เก้า
เก้า
มากค่ะพี่น้องโอ้ย09
099
099
099ค่ะ
โอ้
โบนะคะ
9แล้วก็ 10
แม่นนี่ 099ก็เป็นหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิม จะเป็นหนึ่งเก่าคือเก่า
นะคะเจจินดามักหนึ่งมือนี้เนาะค่ะเนาะมันเป็น099นะคะ
เป็นได้
ซูมให้แน่นะคะเนาะซูมไปใกล้ๆขออนุญาตนะคะทุกช่องนะคะ
โอ้คืองามเถอะล่ะ
แคปไว้นะคะแคปไว้นะคะ
099บ่ได้ซื้อหลายตัว
099
โอ้ย
ตัวนี้
ค่ะ
มันแตกเด้อพี่น้องค่ะ099
099ค่ะ
โอ้ยงามป่านแตง
งามปั่นเต่งไว้เนาะค่ะเนาะเอาพี่น้องค่ะ เอาข่อยออก ข่อยลุกนะคะ
ไป
099นะคะพี่น้องค่ะเจ๊จินดาขอลุกก่อน แต่เจ๊จินดามักหนึ่งไปที่หนึ่งค่ะพี่น้อง
โอ้
ศูนย์
นะคะ
ศูนย์กับหนึ่งก็ตัวเดียวกัน
แม่นมันก็ซื้อหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
เจ้าพ่อเราบอก
ศูนย์หนึ่งเจ้ว่าน่ะ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วค่ะพี่น้องแป๊บหนึ่งนะคะหัวสักหัวความเลยโอ้ยยังพันธุลักลุกแน่
โอ้ <laughs>
นะคะ
ได้กวงดากลูกแล้วนั่งพันธุรัตน์
เอาพี่น้องบ้านนี่
อันไปเปิดไฟในนี่ได้ปะ
โอ้099 เด้
เจ๊จินดาลูกไปแล้วนะครับ
อค่ะพี่น้อง FC ไปเที่ยว
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
ลาวไปเที่ยวห้าน้อยท่านบ่ค่ะท่านบ่
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันนี้เจ๊จินดา
นะครับเอาแคปหน้าจอไปเลยนะครับ
นอ แต่ว่าไทยก็ได้เด้อค่ะ
บ่ทันดอกห้าน้อย
099 ค่ะพี่น้อง099นะคะเนาะพี่น้องเนาะ
099 นะครับ
ไทยก็ได้ค่ะไทยก็ได้
099ค่ะ มื้อนี้ขอเป็นนางพันธุลักษ์
แต่ว่า FC สิบ่เห็นดอกเพราะว่า
นะคะ มาเหยียบเกิบนะคะเหยียบเกิบนะคะ
ถ้าแอดซูมแตกแตก กล้องแย่นั่งบ่แตกเนาะ
เอานี่ลงอีกนะ
นะคะ
อันนี้น่า stop แล้ว
ผู้ใดมักกับเจจินดาแน่แต่ว่าเจ
อืม
099 แม่นจ้า099เด้อค่ะ
จินดามักหนึ่งค่ะพี่น้อง
ไทยก็ได้เด้อค่ะไทยก็ได้ลาวก็ดี
เจจินดาที่ซื้อ01
แล้วแต่เฮาสิพิจารณาเอาเนาะ
นะคะเมื่อคืนนี้
โอ้ย
ค่ะพี่น้องเป็นนาง
กล้องหมูเจ้าคือแกล้งแท้ของข่อยละแตก
พันธุลักษ์นี่ นะคะ เขาบอกว่า0199สวยมากค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเจจินดามักหนึ่งค่ะพี่น้อง มัก
นั่น
ไม่เกินเออไม่กล้อง
หนึ่งนะคะลาวมักไปที่หนึ่งนะคะ
นั่น นั่นพี่น้อง
คิดคนเดียวว่าต้องซื้อติดหนึ่งมือ
เอา
เจ้ไปเฮ็ดอยู่หมองใดจ้า
นี้นะคะเนาะ เพราะว่า มากหลายเพราะว่าเล่านี่
อยู่จอมปลวกบ้านแม่ม่อนค่ะอยู่จอมปลวกบ้านแม่ม่อนหลังบ้านแม่ม่อน
เพิ่นมักเอาไทยมา
ตำเล่าตำเล่าพี่น้อง
แต่ว่าเก่าๆนี่ก็ออกดีเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเที่ยวลาวเด้อค่ะเด้อเจ๊จินดาเราขอลาวนั่นละ
99นี่ก็ออกดีนะคะ
อันนี้เห็นอยู่
แต่ว่าเฮาไปไทยไว้ ถ้าพิจารณาไทยก็ดีค่ะ
เจรัตมานี่กับพี่หมอนว่า
จู้งามเลย
บ่ได้ค่ะพี่น้องปล่อยผมบ่ได้ว่าซั่นมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ผมเจจินดาก็ยาวเนาะค่ะเนาะ นะคะ ปล่อยผมไปที่ยาวมากค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ0199เลยค่ะ0199นะคะ ขอไปที่ลาวนะคะ 019 นะคะเนาะ
โถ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 มันเป็นนุ่งสงขาสั้นเนาะตัวนี้
เพราะว่ามันเป็น
พูดอ่ะ
พี่น้อง
099
<coughs> ซุ่มจังไดพี่น้อง FC ก็บ่เห็นเนาะ
นะคะ แต่ว่าเจจินดามื้อนี้เล่าตรงไป
เห็นบ่จ้า
ที่เลขหนึ่งค่ะพี่น้องเพราะว่าเจจินดามักเลขหนึ่งเนาะ
เจ้ เพิ่นถามว่าเจ้ามักหนึ่งแม่นบ่
แม่น
เจ้ามักหนึ่งแล้วบัดนี้เจ้าเสียวหนึ่งหยังใส่เพิ่นถาม เอาอะไรใส่หนึ่ง
ศูนย์ใส่บ่
มือนี้เนาะค่ะเนาะ
เล่าไหม
มือนี้นะคะเจ๊จินดาหมักหนึ่งนะคะ เจ๊จินดาที่เอา 01
01
81
81
แม่น แล้วก็ 51 นะคะ
01 81 51 จ้า
แล้วก็ 71 ค่ะ
71
ลาวนะคะ ไปที่ลาวนะคะ จะมีแค่
เออ 01 เจ๊จินดาเพิ่นขอเลขลาวเนาะค่ะ
01 81
เลขธูปเพิ่นก็ 099 ค่ะ
เพราะว่าเจ๊จินดา
เอฟซีมักบ่ค่ะ คันมักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อ
นะคะ มื้อนี้นะคะนะพี่น้องค่ะ สวัสดี